เป็นยังครับ ถ้าชอบความเป็นผู้ชายพ่อ นี่มันแข็งมาอะไรแข็งนะ ลาลัดลาลัดผ้าลาลัด จะไปไหน พี่ดาวไม่อยู่ไปไหน เดินวนกลับแล้วหาคุณตาดิหาคุณตาดีกว่าพระอ้วนเนี่ยนะหาได้พร้อมพอด ลาไปหาตากัน สวัสดีครับสวัสดีตอน ไหนดีล่ะ พี่มิ่งมงคล Channel สวัสดีครับผม โอ้ยล่ะจะไปไหนนั่น นั่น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  ไปน้ำอีกแล้วไปน้ำอีกแล้ว เพิ่นนะเพิ่นโอ้ยคักขนาดเลย นี่นะของเล่นฮะ เดินผ่านไปแล้ว ผ่านแล้วหนึ่ง ผ่านแล้วหนึ่งขึ้นไหมเล่นไหม อันนี้คืออาจจะเริ่มเบื่อแล้วนะฮะ ต้องนานๆทียังปล่อยจะเล่นได้โอ้ยดูครับดัง เป็นยังครับ ถ้าชอบความเป็นผู้ชายพ่อ นี่มันแข็งมาอะไรแข็งนะ ลาลัดลาลัดผ้าลาลัดแข็งมา ฮะ เป็นเอ้ย โอ้ยสร้อยคออร่อยมากเลยเฮ้ยสร้อยคอนี่ โอ้ยสีอร่อยมากเลย ใครสานให้เหรอขึ้นตาสานครับ กระดิ่งมาจากไหนกระดิ่งอ่ะจากอเมริกาพ่อชิตังมาครับ ยะยะมึงเพิ่นมึงเพิ่น นั่นนั่น นั่นนั่น นั่น นั่นไปนู่นเลยไปไหนจะไปไหนครับ จะไปไหนครับ จะไปไหนครับผม นั่งเล่นนี่แหละครับผมแถวนี่แหละ เป็นนะเป็นขึ้นน่ะ เฮ้ยแตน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 ล้างมาเลย แตนแตน แตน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 อยู่ใช้ผ้าก็ได้นะ ต่อไปต้นนี้จะสู่ขิดหรือเปล่าต้องรอลุ้นต่อไปครับ กับ เป็นนะเป็นเอ้ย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 ยังมันคือหวานคือนวดแต่ครับพ่อ นี่อ่ะนั่น มาที่สองเอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้วงานนี้เอาแล้วไปไหน โอ้ยโทษที ติด เฮ้ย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 เดี๋ยวหมาเลยอ้อยแก่ทั้งอ้อยไม่แก่หรอกอ้อยอ่อนๆเอง แก่นี่มึงเหนียวกันเหนียว ไปไหนอีก ฮะ จะไปใส่ ไปใช้ก็ห้ามแต่ผมเนี่ยเรื่องผมตัว ไปใช้ก็ได้ตัวไงล่ะตัว นั่นนั่น ทำไร จะไปไหน ลามาทิ้งละครับมันกินหน้ากินอ้อยนี่ละ โอ้ยน่า จะไปไหนนั่น ไม่ไปไม่ไป ไม่ไปเลย ดูอะดูอะ จะไปไหน <laughs> ถอยเลย ไปไป อีเรานี่ เห็นมอไซค์วิ่งไม่ได้เลย อยากให้ขึ้นนะมาใช่นะมาใช่ตานะ ครับยิงช้างไม่เลอะครับพอเวลาแห้งไปก็ จะ เนี่ยทำให้ตัวดำ ขึ้นเยอะเลยฮะดู แถวนี้ไม่ได้ครับอันตรายอยู่นี่ท่อน้ำ <laughs> อะไร ฮะ จะไปไหน พ่อขี่ผู้ใดพ่อนี่เอ้ยมันขี่กลางทางมันจะเก็บเลยนี่ ขี่ผู้ใดนี่ มันด่ามันขี่ มามามาแมวดอกมาเลย อี ฮ่านี่นะ แค่แต่พันย่านไปแล้วแม่ไผ่ไปแล้วนะฮะ <laughs> แม่ไผ่บอกไปมิ่งมาไปอยู่มาไปตะกสัน พ่อเนี่ยก็บอกแต่พันลาบ่ดาจานดัก ลาน่าฮักจะตาย ใครบอกว่าผมน่ากลัว ผมน่าฮัก น่าฮักนะ น่าฮัก น่าฮัก บอกว่าน่าฮักน่าฮักมันน่าฮักอย่างเขา ดมอะไรไปไปไป นั่น ไปไปไปลูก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  ไปไปไป ไปเร็วไปเร็ว เนี่ยนะผมถือกันครับผมยังขั้นมาทันเศร้าเลย ถือกันพ่อถือกัน อืด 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 นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น นั่น นั่นนั่น พี่ชูเห็นยังนะพี่ชู ไปไปไปลูกไปไป ไอ้เนี่ยผมคันอยู่ พ่อนี่นะ จักดังดักเอ้ย เชื่อแล้วว่ากกหูเป็นแผลเนี่ยครับสาเหตุนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นั่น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  โอ้ยแตกพอดีลูกไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไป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  ไปไปใช้อีกผมเล่นก่อน ไม่เข้าไปเลยไม่เข้าไป ไอ้ แม่ครับผม เพราะว่านี่ญาติได้ผมไปไล่เพิ่น นี่ มาเพิ่นเล่นน้ำแล้ว พอแล้วมั้ง เดี๋ยวน้อยๆนี่หนักผ้าเช่นนี้กับบ่ได้บ่ ห้ามที่ผมหลายพ่อนี่นะ เฮ้ย น่ะเพิ่นด่าเพิ่น <laughs> ไปอีก นั่นนั่น อุ้ยนอเรานี่ ขึ้น ขึ้น ขึ้นนะ ทำไมชอบกินแต่โคลนแท้ มันแฉบนะมันหวานกวนนะโคลนมันหวานนะ เพิ่นว่าเพิ่นว่า เพิ่นว่า เอ้ย เอ้ย เอาไปได้เอา เอา จะไปไหน พี่ดาวไม่อยู่ไปไหน พี่ดาวไปนู่น ไม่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  ไม่เลยไม่เลยไม่เลย พี่ดาวไม่อยู่ลูกพี่ดาวไม่อยู่ <laughs> เดินวนกลับแล้ว หาคุณตาดิหาคุณตาดีกว่าพระอ้วนนี่นะหาได้ผมพอด ลาไปหาตากัน ไปแล้วไปแล้ว ตาครับผมมียังไงผมกินบ้าง นะ ขนาดเลย ดูดูดู ขอบคุณสำหรับสระน้ำนะครับอ่างน้ำส่วนตัวอ่างน้ำอาคุชื่อนะครับอาคุชื่อไม่ใช่อาคุชี่นะครับ อาคุชื่อ ครับผมขอบพระคุณนะครับความรักความเมตตาจากแม่ๆทุกๆท่านนะครับ เฮ้ย สักวันหนึ่งนี่จะต้องดำ ดำเหมือนพี่ดาวเหมือนพี่บัว เหมือนพี่ช้างเหมือนพี่เลิศ ถ้าอย่างนี้คงไม่ดำง่ายหรอกมั้งนี่ นึกกระดำครับแต่ผมกระดำแล้วบนเพื่อน <laughs> อย่าอ้วนมั่งนักมิ่งเลย อย่าอ้วนหลายๆหาไงดิ หาไงดิ ไม่ดิ ไม่เห็นเห็นยังครับ ไม่เห็นยังครับผม โอ้ยผมกินเนี่ยอย่าเผากินแม่ล้างอยู่ลูกไป เดี๋ยวแม่ล้างก่อนล้างกันมาครับ ล้างสารพิษกันนะ ไปละไปละ ไปไหนอีก เล่นนี่แหละครับผม <laughs> ไปไป จะไปไหน ไปไหนครับ ไปไหน <laughs> ไปอีกแล้วที่เดิมเลย หาแม่ไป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  หาแม่ลูกไป พอแล้วครับผม นี่พออ้วนอีกนะ1 ไลค์1แชร์ให้กำลังใจน้องมิ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม